Description Diver Bot เป็นชาวประมงที่ดี แต่หลังจากการบุกรุกปลาหายากขึ้นมากดังนั้นเขาจึงเปลี่ยนวิธีการของเขา ปัจจุบันเขาเป็นสมาชิกขององค์กรปกป้องแนวปะการังและทำงานเพื่อช่วยชีวิตสัตว์น้ำ Description Mini Bomber ชอบซ่อนกระโดดและตะโกนว่า เซอร์ไพรส์ เมื่อมีคนผ่านไปพ่อของเขาพยายามที่จะทำให้เขาหยุดนิสัยที่ไม่ดีนี้และกักขังเขาไว้เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ซึ่งทำให้เขา ร้องไห้ ออกมา Description Bubble Bot ฝันอยากเป็นเชฟแต่สิ่งที่เขาสามารถทำได้คืออาหารง่ายๆนั่นเป็นเหตุผลที่เขายังคงทำงานเป็นผู้ช่วยในครัวแต่เขาไม่สิ้นหวังสักวันหนึ่งเขาจะกลายเป็นเชฟโลหะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด Description บูมเมอแรงบอทอยากเป็นฮีโร่มาตลอดเขาฝึกฝนทุกวันเพื่อทำทุกอย่างที่ฮีโร่ควรทำ โชคร้ายสำหรับเขาอาชญากรรมไม่ค่อยเกิดขึ้นบนดาวเคราะห์สีเขียว ดังนั้นเขาจึงไม่ต้องทำอะไรมาก แต่สถานการณ์เปลี่ยนไปตอนนี้มีคนร้ายมากมายที่เขาต้องดูแล Description Floater Bot มีเพื่อนมากมายเขาเป็นคนที่ทุกคนสามารถพึ่งพาได้ เขาอยู่เคียงข้างและพยายามช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ เขายังไม่แสดงแรงกดดันเมื่อต้องทำงานภายใต้ใครสักคน Description ตอนเด็กๆพ่อกับแม่ห้ามโซน่าบอทดูทีวีมากเกินไป แต่เขาใส่แว่นหนาๆ ตอนนี้โซน่าบอทได้เข้าร่วมโครงการดูแลดวงตาเพื่อให้ความรู้แก่เด็กๆ โดยไม่ต้องใช้เงินมากเกินไปเวลาดูทีวีหรือจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์ คำอธิบาย Warrior Bot เป็นนักสู้ที่เกิดมาเพื่อเป็นมันดำเนินอยู่ในครอบครัวตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษของเขา ในทุกการต่อสู้เขาไม่รีรอที่จะยืนในแนวหน้าด้วยความภาคภูมิใจและความกล้าหาญ Description คุณอาจคิดว่าเฟลมบอทเป็นคนหัวร้อนคาดเดาอะไร คุณพูดถูก เขาหงุดหงิดง่ายและโกรธเป็นบางครั้ง บางครั้งสิ่งต่างๆก็ดูเหมือนจะเป็นอย่างที่เป็น